สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวติ๊กพี่น้อง ลาบพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกัน มากับลาบดิบๆ เด้พี่น้องเนาะ ลาบอีสังคะล่ะ
ลาบงัว
ลาบงัว โอ้ย ลาบงัวอะไร เฮ็ดแบบโบราณโบราณพี่น้อง ของปรุงก็มีทั้งนั้น ต้มพี่น้อง ต้มใส่ฟืนพี่น้อง ดังฟืนกันพด
กินได้หวานออก ของลูกกินนี่ เราจะกินข้าว กินข้าวก่อนกิน
ที่ขาดบ่ได้ก็คือพริกผงพี่น้อง ว้าย มาละ ที่ขาดบ่ได้ก็คือพริกผงพี่น้อง
บ้านนี่กิน
พริกขั่วนั่นแหละพี่น้อง ขั่วพริก เผาพริก ขาดบ่ได้แหละพริก ข้าวคั่ว หัวหอมเนาะพี่น้อง แล้วก็ข้าวคั่ว พริกขั่วซี้นะพี่น้อง ตำได้ละเอียดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เราไป ยายกินอะไร ไปตลาดเลย
ซอยละ
มันเฮ็ดอีช่างก็บุญช่างก็จะไป แล้วกิน
วันเกิดสุด
กินแม่ช่างกัน กินแม่แน่น่ะ ในขนม อันนั้นเลยเขาไล่ไปได้อีก แซ่บ มันเป็นขนมเด้อ
แค่ขดเครื่อง
จะเราเห็นคนเฮ็ด หลายคนเฮ็ด แต่ก็เฮ็ดก็ไม่ได้บาทแล้วบาท ไอ้
ขายที่เขาอยากกินอยากโทรเอา มาเฮ็ดกินมาเพียมาพี่
แล้ว แล้ว อันนั้นอย่าบ่มีของกินนะ มัน
ผู้สอนก็ซื้อสีไปขวางอยู่
คือสีบ่ ก็ยาแล้ว ว้าย เฮือนหัวนี่ก็ม่วนจะขาด ไล่ตาเลย นี่หัวนี่ ไปวัด โอ้ย ไปอยู่ไม่ได้ เจ็บหัว โอ้ย มาไล่ตา ยานี่สำคัญในเช้าไอ้เด้อ
อีแม่ไปใส่ถึงว่า
ใช่ไหม เอาไป
เพื่อไผ
เอาไปเลื่อนผมอ่ะ โอ้ย มันค่อยทั้งรถปั๊บไง โอ้ย น้องพ่อเก็บบ่อยากตายอยู่เลย
ถ้าเราบ่หอม
ผมหัด ใครสิเบิ่ง ใครสิเบิ่ง เดี๋ยวลูกปืนหาล่ะ โอ้ แม่ได้ลูกปืนหมด แตกเจ้า โอ้ ลูกปืนเดียว เออ โอ้ย ไม่ทั้งปลาไข่ โอ้ย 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 ที่สะดุ้งปลาไข่ อู้ย มันจะล่างนี่บ่ เปลือก
บางหน้าก็สิเป็นแบบแค่สวยแม่ไปไปปูนเหรอ
ใช่ไหม
ขึ้นเอง
เอ้ย
มันเริ่มโผล่ มันก็เป็นน้ำแข็งนั่นแหละ
เป็นน้ำแข็ง
อันนี้นะหันไปขึ้นนี่
ใช่
คุณเป็นตาตาทั้งหมด
ป้ากับป้าอยู่สองหมากใหม่ สองลุ่มชุด
ให้จับเอาเด้ ตุเมนไปเว้นบ่าวครับ เว้นมาทางหัว
อย่าบังสิลูก อย่าบังกล้องสิ อย่าบังกล้อง อย่าบัง อย่าบัง ชี้บัง
ออกมา มา
มา มาใส่แต่ถั่วถั่วถั่ว
ข้าว กินข้าว
แม่ได้ลูก เอาเออได้ลูก
เท่าเลย
ลาบพี่น้อง ลาบขม ต้มแจ่วเลยจ้ะพี่น้อง ແມ່ເດ້. ເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຽວເປັນກ່ອງເລີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ. ລາບກ້ອຍຊອຍແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້. ຜູ້ໃດບໍ່ກິນດິບກໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທີ່ຫົວນີ້ ຂວາເຕີ. ພາໄປໄລ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໜຽວໜຶ້ງເປັນກ່ອງ ແຊບກວ່າຕິບເນາະ. ສີມັນຈະສົດນະລູກ ເອົາບໍ່?
ບໍ່ຢາກຖາມ ງົວມັນຫຼາຍ ມີເສັ້ນ
ງົວພັນ
ງົວມັນ.
ງົວທອງ
ຊື້ແພງ 7-8 ລ້ານ ກໍໄດ້ກຳໄລບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ລ້ານປາຍ ທຸກຢ່າງມັນ ຄ່າຂອງຄ່າຄົວ. ຄ່າຄົວຈ້າງ ຄ່າໄປໂຮງງານຄົວອີກຕ່າງ
ລູກເອງ
ບໍ່ແລ້ວ ຄືຂ້ອຍລົງຂາສັດໝົດແລ້ວ ຄືຂ້ອຍເອົາໄປປັກ ໄປຈະຂາ ຂ້ອຍໂມງ ຂ້ອຍໂມງ ຂ້ອຍພັນ 3 ໂມງຂ້ອຍແລ້ວ ເອົາຂ້ອຍເອງໂມງ
ພວກນັ້ນແລ້ວເຮັດຕ່າງຫາກ.
ຕີໂຕແສນ ເປັນລູກໝູຜ່ອນລະຂົວ ເປັນນີ້ໝູແສນຫ້າຫຼື 200,000 ນີ້ແຫຼະ ຂົ້ວປາໃສ່ເຄງໃຫ້ເຈົ້າ. ຖ້າຊິໄປເຜົາດອກ ໝົດງານໂມງໃຫ້ໝົດ.
เจ็บถิ่ม เจ็บถิ่มเลยเด้อ เจ็บถิ่มบ่ เจ็บถิ่มบ่ บ่ เจ็บถิ่ม เจ็บถิ่มนะ
เป็นบ้าจะเก็บถิ่มพ่อแม่นะ
ให้เจ็บถิ่ม
ฮะ
ให้เจ็บถิ่ม แม่ แล้วแม่ดีนะชมเลย แม่
กินมะขามอ่อนมันก่อน กินมะขาม
แม่ เมื่อกี้นะขาวเผ็ดเผ็ด
จ่องน้องหมา
บ้านแม่ แม่ใช่บ่แม่ บ่ บ้านน่ะ บ่ บ้านใหญ่นะ
ไอ้ตัวไอ้กินอะไรกินบ่หมดนี่ไปขายใหม่เลย
คือถั่วจะไว้ใช่จ้ะ
อยากให้จกเอาเลยสวย หัวใจปะ มันเก่งไว้ขึ้น
ยังไอออกออก
ถ้านั่นเพ่
ถ้าจะว่านี่ กูได้นี่ยังเขากิน แล้วพวกไอ้ตัวอ่ะ รู้สึกน้องให้
ชิงอาหารมาลำนั่นรถชิง
ต้องหนักไม่ไม่ไม่
เอาแกใหม่รถบุกรถน่ะ เป็นผู้ เบิ้นถอยเบิ้นนั่นได้ มันมีโล่ได้ดอกนี่ได้
พี่เขาพี่น้อง ที่เขาสั่งที่เขาแห้งมันเลยมั้ง นั่งก็ต้องอย่าตก มันไม่พูดบ่
ก็แกใหม่แกต่อไปข้างหน้าข้างหลังอะไรบ้าง
ใช่ไหมน้ำเนาะ มันก็บอกฮัดเดี๋ยว เรื่องซีเนี่ย ดำหน่อยนึง ต้องลองเลยพี่
เอาหน่อยฮะ ลองกันนะ
กล่องเลย กล่องรั่วออกใหม่ ที่แรกคนว่าตัวนี้ออกใหม่ เลยเจอกันหมดประตู เขารั่วเอาแห้ง
เดี๋ยวแพ้มันคือ ลูกไข่ลูก
แม่
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน มื้อนี้ โอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มื้อนี้บ๊ายบาย สบายดีพี่น้อง